โอ้ปลายังเนี่ย ส่วนกลางย่อเลยพี่น้องเลย เอาปลายังพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้เอาเข้าไป ตายพี่น้องตายตายครับพวกเราโอ้ยครับสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาน้ำกันพี่น้องน้ำไม้ครับพี่น้องอีกข้องหนึ่งครับผม ตายครับเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นครับพี่ตีครับพี่น้อง ย่อปลาปลาติดตีขนาด เต็มเลยครับบรรยากาศมันนี้พี่น้อง โอ้ยพูดละพูดละ อ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เวลาเป็นโลพี่น้องสองเส้นเครื่องครับเนี่ย อ่อนซ้อนครับพี่น้อง อย่าถามผมด้วยว่าเป็นบ่อย่อไม่ยกบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปราบพี่น้องผมปราบพี่แล้ว เดี๋ยวพยายาม ไปแล้ว โดดไปแล้ว เอา บ่เป็นไรครับรอบนี้ครับอันนี้เป็นยอดดำครับสองเส้นเครื่องพี่น้อง ทั้งหมด บ่เอาครับพี่น้องรอบนี้มันหน่อย ปล่อยไป สอนว่าพี่น้องเลย สองเส้นเกลือครับ
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เสียดายก็เสียดายเหนื่อยก็เหนื่อย
เออ ตีแล้วเมื่อยพี่น้องไม่ก็
พรุ่งนี้มันจะลงอย่างนี้เปล่าเนาะ
ฮะ
พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีแบบนี้เปล่า
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ไม่แน่แล้ว
วันนี้ต้องเอาก่อน ดูครับพี่ตีครับพี่น้องวันนี้ อ่ะทั้งคน ทันมานอนพี่น้องเอา
เช้า
โอ้ เอากูพี่น้อง กลัวมันจะไม่ขึ้นแบบนี้พรุ่งนี้
มาคนเดียว
เออ
มาลึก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 เลย โหยวาง วางยกวางยกเลยอ่ะ วางนานเสียดายปลา พอวางยกโอ้โห วางนานนะไม่ค่อยจะ วางยกวางยกจริงเลย
เออ ตีแล้ว
ไม่ได้
ขนาดนี้เต็มเลยหรอกติดตี ตัวจิมาไทยเอาไปอีกแล้ว ตัวจิมาไทยคิวมันนั่งเบิ้งบักโดนพี่น้องเขามาไทยเนี่ย กูละ โอ้ยกูละ มันก็น่ายกกับแบบนี้ มันก็น่ายกกับแบบนี้ คนสู่ป่าว่าไหวพี่น้องไปหมดแห้งเลย
วางยกอย่างนี้อ่ะ
เออ
วางนานก็ไม่เคยติดนะ
อ่อนซ่อนครับพี่น้องเลยสองเส้นครึ่งเลยพี่น้องเนี่ยสามเส้นกับยูบางตัวปลาครับ ตอนนี้ก็ ทั้งคลองก็
วาง
เต็มเลยพี่น้องคลองเนี่ย
ได้หรอก
เออ
คนแก่ยกไม่ไหวขี้เกียจ
ต้องใจแบบนี้
โอ้เจ๊นางเขาเดี๋ยวยกเดี๋ยวยกนี่นั่งไปชั่วโมง
เออ เดี๋ยวปลาสิมาโดดขึ้นนี่พี่น้องมาตำยอดตำยังโดดนี่ครับ เอาเอาทำผลนะ ไปแล้วทันวะ พูดละ โอ้หลายโพดหลายโพดพี่น้องเอ้ย โอ้ เข้ายอไม่ได้ตัวเนี้ย จะได้จะได้ตาเลยพี่น้องผมพยายามหมุนให้มัน เข็นกันนะครับ เอาเอาเอา อ่าเวลา ตรงตุ่มหนึ่งปุ่มหนึ่งเกือบเป็นโล่พี่น้อง สิหยุดก็หยุดบ่ได้พี่น้องปลามันขึ้นมือเดียวนี่แล้วพี่น้องน้ำมันมาใหม่ เต็มคักเต็มเนี่ย ยกแต่เช้าเลย มาแต่เช้า สิบโมง หมดแรงเลย
โดยไง
เออ หยุดก็ไม่ได้ปลามันก็ตัวตัว ไปแล้วพี่น้องไปละมันหยุดบ่ได้เลยพี่น้องไปละโอ้ย แต่คนน่ะสิสู้ไหวป่ะพุ่นน่ะ ปลาคุยล่ามปลาหัวแข็งครับหมานโพดหมานโพ เก็บข้องพี่น้อง นำมาครับมาเมื่อวานไม่เศร้าแล้วไม่ต้อง เอามือเศร้านะครับผมแต่ละข้อมันจะมาพร้อมกันนะพี่น้อง นั่นโดดอีกแล้ว ทั้งคนจะหอดแต่อยู่พี่น้องทั้งหมด อ่าเดี๋ยว เอาขึ้นเงียบแต่รอบนี้ โอ้สามสี่ตัวพี่น้อง ไปแล้วโดนแล้ว พูดละโอ้ โอ้โอ้พี่น้อง เป็นปุ่มเป็นปุ่มพี่น้องเอ้ย อันมันอยู่ไกลบ้านอาจจะเป็นตะย่อมายกน้ำพี่น้องเลยอันนี้มันไกลบ้านนะครับ เอ้า ปลาอย่างนั้นก็ไม่อยู่ข้างใต้นะ งงเงงงงเงงพี่น้องปลายังปรากฏอยู่เนี่ย ติดทุกป่าพี่น้องเลย แต่พยายามเกาะติดไกลๆนะครับ ต้องเอาเสือกมัดไว้พี่น้องเสือกมัดไว้แล้วเพราะว่าน้ำมันแห้งครับ โอ้ยไกลๆมันก็ยอดำเลยทำงานอยู่พี่น้องเลย แล้วปุ๊บ อ่าโดดอีกแล้ว นั่น เวลาโอ้ยเบิ่งป่าพี่น้องมันขึ้นทั่วน้ำขึ้นมาพุ่นละโอ้ยเอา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 เฝ้า พุ่นละ โอ้ย เป็นโล่พี่น้องรอบนี้เป็นโล่ครับผม
หมานหมาน
เออ
หมานฮัก
หมานครับพี่น้องเอ้ย นั่งเบิ้งขนาดนั่งเบิ้งยังเพื่อนอยู่พี่น้องเนี่ย มันก็ติดขัดติดแน่พี่น้อง เป็นจังซี่แหละครับหันน้ำมาใหม่ๆก็คือต้องเต็มที่กับมือสองมือพี่น้องมีโอกาสก็คือฉวยโอกาสเปล่าเลยครับ อันที่ บ่เอามือนี่ก็มือจะสิเป็นจังไดนะครับ มีเราก็สู้ครับพี่น้องมาสิบโมง บ่ได้ว่างโดนเลยพี่น้องเลย แป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่ะพี่น้อง ไปแล้วโดดแล้วโดดแล้วเอาเอา ปากคุยล่ามล้วน เดี๋ยวกลางคืนก็สิลุ้นกันปลาแดงพี่น้องปลาแดงปลาเสี่ยมปลานางครับ
มาแล้วเม็ดขนุนน่ะ
อ่า
ต้อยหมดได้แล้วเม็ดขนุนมาแล้ว
<laughs> หัวแข็งมากๆพี่น้องมีแต่ลุงนนท์ครับ ติดทุกปากพี่น้องเลย ติดหน่อยก็บ่บายยังไงติดมันติดคักติดแน่ โอ้ไปแล้วพี่น้องโดนแล้ว
เนี่ยแล้วเนี่ยแล้วอ่ะ
อือหือ โอ้ยเสียแล้วเป็นตักเอาพี่น้องเลยเอาเอา อ่อนซ้อนครับพี่น้องเลย โชคดีอาศิริพอป้าใหญ่ครับผม บรรยากาศก็เป็นใจพี่น้องเลยเย็นๆพี่น้อง นี่ข้างหลังผมเนี่ยผมถ่ายข้างหลัง น้ำไหลบึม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 ครับ นี่ครับ มันคือว่ามันมาน้ำแดงไปน้องมันน้ำแดงนะครับมันเป็นช่วง เขาเปิดประตูระบายน้ำฝนมันตกแห้งนะครับเปิดประตูระบายน้ำมา นั่นโดด อืมอืมอืม ผมมีผ่านพี่น้องเลย เรียนทุกรอบ อย่าดีดังนะลงกัน พี่น้องเบิ่งสภาพพี่น้อง
ไม่ไหวหมดแรง
ไอ้ตัวปลาพี่น้องนะ
ไม่แย่
อืมกระแยงไม่รู้ครับตัวปลาก็ง่ายพี่น้อง พูดน้ำมันก็เอ้าพูดละเต็มปุ่มได้ยัง อ่ะลองยืนถ่ายบ้างพี่น้องมันจิต เห็นชัดก็กันบ่มุมสูงเลยกันนะ ฝนขึ้นแหล่มาเถอะเนาะบาทนี้ อืมอืมอืม บ่มีฟ้าวครับน้องหมานคักหมานเนี่ย เตรียมลังโฟมมาใส่เลยครับผม เอาโดด เอ็กตัวพี่น้องรอบเนี่ย โอ้ยเอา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  ไปลูกนุ่น อืม บ่ได้ยกเองมันก็บ่เมื่อยปานใดพี่น้องใส่เครื่องงัดครับ ไปแล้วโดดไปแล้ว เบิดขึ้นเลยครับพี่น้องวันนี้ สภาพ อ่ะโดดอีกแล้ว ไม่ได้หยุดหายใจแล้วแบบเนี้ย โอ้ยมันติดอีหลีพุ่นล่ะโอ้ โอ้ โอ้ อ่ะ ติดกักติดแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ เอา อ่า อ่าเดี๋ยวมาทางนู้นเนาะ แสงบ่มีแล้วพี่น้องทางคุณ อ่าพอได้พอได้ มันก็ว่ามันกระโดดมันทวนน้ำขึ้นมาพี่น้องปลาพอน้ำไม้จะมาทางใด อยู่ข้างหลังผมตอนมันหนาแรงมันแห้งไปเลยครับน้ำมันมาแล้วเนี่ย อืม โดดอยู่คุณ ไปแล้วโดดไปแล้วไปแล้วโอ้รอบนี้พี่น้อง ไป โอ้ เออ สิเมื่อยกับเมื่อยบ่ได้พี่น้อง หมานคักหมานเนี่ยครับผมโคตรโพ่ ยอดดำมาทำงานอยู่คุณครับ สองยอดดำสองปากฟัง ใส่มือผมเนี่ย นานมากผู้กระโดดปั๊บ อืม เอาอีกถึงโลกพี่น้องรอบนี้ไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้วบ่รอดบ่หอดมันถึงหูไปพี่น้องปุ่มนี่ครับ ตักเถื่อพี่น้องเป็นตะมวนวะพี่น้องแบบนี้แต่อ่อนวะ แต่เป็นบ้านพี่น้องพ่อแบบนี้หยุดวะพี่น้องเอ้ยสิสู้หอดจักทุ่มครับเนี่ย อ๋อปลายังมันเนาะ โอ้ยพี่น้องไกลๆมัน อืม ตะเพียนโอ้ยนี่ อ๋อปลาแดงมาแล้วพี่น้องคนละ ไกลขนาดครับ บางครั้งมีพอปลาใหญ่มาโดดวะ มาแล้วฝูงนี่ฝูงนี่ฝูงนี่ ดูละ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ขาวมัด โอ้ยพุ่นล่ะโอ้โอ้โอ้ ปานพี่น้องเอ้ย เกินโลอีกรอบๆเนี่ย ปุ่มเนี่ย แข็งยกแข็งติดพี่น้องเอ้ย แต่มันมาทางไหนเอาปลาครับ โตมันหายพี่น้องไอ้โตมันหน่อยเด้ โตงามขนาดปลา โอ้ปลายังเนี่ย ส่วนกลางย่อเลยพี่น้องเลย อ๋อปลายังพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้เอาเข้าไป คุยล่าพี่น้องปลาลูกใส่ลูกนวลครับปลาคุยล่าครับ ปลาแดงปลาโอนยังไม่เห็นมากครับช่วงนี้ อะไรบ้างปลาไปพี่น้อง ย่อกระดำอยู่แล้วเห็นปลาป่ะกันเนี่ย ไปละ ของเอาอยู่ย่ออยู่พี่น้องไปละ ขาวหมด ไปแล้วโดดแล้ว อือหือเออเออ โอ้มีคำมาผ่าพี่น้องเลย ติดคักติดแน่ ไม่ได้ถามปลาเหนือกันเลยพี่น้องเนี่ย ตรงนี้มันแรงเนี่ย เอาปลาเหนือได้ปลาสอยยังสิก็ได้พี่น้องเนี่ยปลาสอยยังสิก็ได้ครับ โอ้ จะโพจะโพ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ เอาปลาไปเก็บพี่น้องยกกับเก็บยกกับเก็บเบิ่งสภาพเนี่ย เหมือนแห้งพี่น้องมันเมื่อยไงมันมันเมื่อยได้ขนาดมางานเอาครับเนี่ย พูดนะก็เต็มหลังถังสีครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาตอนนั้นเนี่ย เบิ่งสภาพย่างพี่น้อง
แห้งแล้ว
เหมือนแห้งเลยนะ เออ
ว่าเต็มถังอ่ะ
เออไก่เต็มถังเลยพี่น้องเลย
เวลาปลาติดไม่เหนื่อยนะ อ่าปลาปลาไม่เก่งไม่ยกไงไม่ยกไง
<laughs> อู้ นะ
ปลาไม่เก่ง
อู้บ่พี่น้องเอ้ย
ตัววางแล้วจัด
<laughs>
ปลาไม่เก่งก็เหนื่อยเนอะ ปลาเก่งก็ไม่เรื่องหรอก
อื้อฮือ มันมีฟ้าพี่น้องติดตลอดครับ นั่งนั่งเหมือนกันเนี่ย บรรยากาศก็ดี
ปลาไม่โดดตั้งเอ๋
ตาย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 พี่น้องเอ้ย ปลาขยงเริ่มเริ่มมาเยอะปลาขยงนะ คำคำมาสิหมื่นมากครับเริ่มเห็นปลาขยงแล้วพี่น้อง โลละแปดสิบบาท พูดพี่น้องนะ
น้ำขุ่นกับปลามันติดตรงนี้
เออ โอ้โดดแล้วพี่น้อง อ่ะรอบนี้เยอะตัวครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม ปลุกลุกพี่น้องไอ้ตัวนั้น อ่ะเดี๋ยวผมปากกันพี่น้อง มันมันสิตกกับฝนเรื่องบ่เรื่องพี่น้องเห็นบ่เนาะ อือหือเอาพี่น้องเอ้ยเออ ยกย่ามได้รุ่นนะพี่น้องว่าสิถึงโลบ่ อ่ะ ไปแล้วโดดดงเด้งดงเด้งพี่น้องเลยไปแล้ว นะโอ้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเหมือนกันเนี่ย
นั่งเลย
ไม่ได้นั่งแล้ววันนี้หมดละโอ้ ว่าตั้งแต่ หยุดหายยังพี่น้องไม่ได้พักผ่อนเลยครับจังซี่ ไม่มีเวลาได้พักเลยครับ นั่งบ่ได้ครับยก ปลามันก็เป็นตะสะออนพี่น้อง หยุดบ่ได้ครับจังซี่ <laughs> ไปโดดโดดโดด ตัวนี้ที่รุ่นพี่น้องรุ่นปลาใหญ่ครับ อ่ามันมาเข่าโชว์กล้อง อือหือ จังสิก็เบิดมือ เบิดมือพี่น้องเบิดคืนจังสิปลาจังสิ บรรยากาศคือฝนสิตกแล้วพี่น้องมา อู้ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ย
เออ
อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
เออ ปลาใหญ่ส่งสัญญาณแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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  โอ้ตัวนี้กลับบ้านเลย
<laughs> โอ้ปลาใหญ่พี่น้อง
แต่บอกให้ดูกับป่าใหญ่ว่าป่าใหญ่จริง เอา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 หอยมันเล่นอีกอะ
อ๋อ บอยมันเล่นพี่น้องเอายอดำพี่น้องมั่นใจยอดำครับผม การด นี
ขาด่ขาดขาดได้พวกพวกแห่
มึงรุ่นจริงเลยเนาะ
ขาดขาดขาดอย่างเดียว
เอ๊ะ
รุ่นขาดขาดขาดจริงไง
ไป
ปลาอะไรอันเนี้ย
นี่
เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ยี่สกไหม
เหรอ
ไปยี่สกครับผม
อืม
นะ หลุดมือเด้อ
จับจับอย่างเงี้ยนะ
เออสองข้างเออ
ใส่เหงือกสองข้างเหรอ
อืม
โอ้ยปล่อยน้ำเชื้อแล้วอะ ตัวผู้มั้งเนี่ย
โอ้โห ไอ้ไรขาวๆออกเนี่ย
เออ
โอ้
ตัวผู้ นั่นแหละไม่ไม่ไม่ ผลงานพี่น้องเลย เครื่องแล้วครับตัวนี้ ปลาแม่ตัวหน่อยไม่โตมงามพี่น้อง สองเส้นเครื่องพอละ
ติดพอดีเนี่ยสามวิ่งอยู่นู่นอยู่
เออบ่ได้เอาขึ้นมาเบิดพี่น้องนี่บ่ได้เอาขึ้นมาเบิดครับผม อืม ติดขัดขนาดบ่มีพลาดพี่น้องนั่งเบิ่งว่าหั่นนี่ติดขัดติดแน่ครับผม ครับบรรยากาศ ฝนสิมาแล้วพี่น้องครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่น้องเดี๋ยวพรคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม